สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมถั่วฝักยาวที่ปลูกชุดใหม่นะคะ ชุดเก่าเก็บทิ้งหมดแล้วค่ะ ปลูกชุดใหม่แล้วค่ะกำลังงามค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ยาวไปโน้นเลยค่ะ ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆในล้อยางค่ะ ไม่ต้องมีพื้นที่ก็ปลูกกินได้นะคะ นี่ค่ะกำลังรัดงามๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานฝนตกได้ฝน งามยิ่งกว่าเดิมไปอีกหน่อย ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆ รอบนี้ก็รัดดีๆสามต้นสามต้นเลยค่ะ งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฟังเสียงนกด้วยนะคะเพื่อนๆ นู่นนะคะยาวไปถึงนู้นเลยค่ะ พาชมถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวชุดใหม่ค่ะ รอบนี้ปลูกเยอะหน่อยครับเพื่อนๆ อยู่ไกลถนนใหญ่แต่ก็เสียงรถดังนะคะ มีแตงกวาด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนู้นอ่ะ กอใหญ่มากเลยแบ็คเมจิกค่ะเพื่อนๆ อยู่ในคลองแล้วนั่น ยังสูงขึ้นมาเนี่ย โอ้ใหญ่มากๆกำลังรัดสวยเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องปักค้างอีกแล้วค่ะ เริ่มจะมียอดแล้วเนี่ย เห็นแล้วยอดกำลัง เนี่ยค่ะแล้วยอดกำลังจะโผล่ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ